มองนะว่าพ่อแม่
ก็มีครับก็มีแต่เราก็ เฉยๆครับ
ไม่รู้สึกอะไร
มันก็ ยังไงนะ แต่เราก็ไม่อยากจะคิดกับเรื่องพวกนี้เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับเรา ครับ
เราจะเน้นไปที่ญาติเรามากกว่าจะเข้าใจไหม
ญาติกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลุงพลก็ญาติ
ใช่
ทำไมสงสัย ลุงพลได้เอางี้ที่แม่บอกเนี่ย คำตอบเมื่อกี้คือเท่ากับว่าแม่เริ่มสงสัยลุงตั้งแต่งานศพน้อง
ก็ตั้งแต่งานศพน้องคือตอนแรกก็คิดอยู่ว่าทำไมลุงกับป้าไม่มา แค่คิดแรกๆคือแค่คิด หลังๆมาคือไม่มาจริงๆไม่มาเลย มันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งตอนนั้นที่แม่สงสัยแม่คุยกับพ่อไหมคะ
ไม่ค่ะ
แล้วพ่อรู้สึกอย่างที่แม่รู้สึกไหม
ยังครับตอนนั้น
อ๋อเราไม่ได้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่มาพ่อไม่รู้สึกใช่ไหม
ไม่รู้สึก
แม่ก็ไม่ได้พูดให้พ่อฟังเลยเหรอคะ
ครับ
ไม่คุยกันเหรอคะว่าเอ๊ะมันแปลกๆ
แม่กลัวว่าถ้าแม่บอกพ่อว่าเราสงสัยลุงพลนะแม่กลัวพ่อจะไปจับผิดเขาอารมณ์ร้อนแล้วทำให้มันทะเลาะกันค่ะทำให้เราทะเลาะกัน
พ่ออารมณ์ร้อนเหรอ
ก็ไม่เขาร้อนเท่าไหร่ครับ
แต่เขาเป็นผู้ชายเขารักลูกมากค่ะ
ทีนี้การสงสัยตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเวลาคุยกันในครอบครัวเนี่ย ไม่เคยคุยกันประเด็นละเอียดเลยใช่ไหมคะที่แม่ตั้งคำถามหาลุงพลเนี่ยไม่เคยคุยกันละเอียดเรื่องนี้เลยใช่ไหม
ไม่ค่ะก็คุยกันภายนอกแบบว่าเรื่องทั่วไปค่ะจะไม่คุยกันเรื่องนี้
ปกติในครอบครัวไม่คุยกันเรื่องคดีนะตั้งแต่ที่เกิดเหตุชมพู่เหรอคะ
เรื่องคดีหมายถึง
เนี่ยว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นใครได้บ้างตอนนี้มันมีใครน่าสงสัยใครมีปัญหากับเราใครจะทำเด็กได้
ไม่ค่ะ แม่จะสงสัยใครคือแม่จะไม่ได้คุยกับญาติ เพราะถ้าแม่สงสัยใครแล้วแม่ไปคุยกับญาติ แล้วถ้าเกิดญาติเรา ออกไปพูดข้างนอกอ่ะคนอื่นเขาจะเสียใจคนอื่นเขาจะเสียหายค่ะ แม่ก็เก็บไว้คนเดียว
คุยกับพ่อไหม
ก็มีคุยบ้างค่ะ
แต่แม่เขาจะไม่บอกพ่อเยอะ จะบอกแค่นิดเดียว
เวลาบอกเอาเท่าที่แม่บอกพ่อนะตั้งแต่เกิดเหตุกับน้องเนี่ยนะคะคุยกันเรื่องอะไรบ้างที่แม่
มันก็มีแต่เรื่อง อย่างไปหาตำรวจตำรวจเรียกไปพบ ก็แม่ก็พูด บอกน้อยๆแต่ไม่บอกหมด
คุณพ่อคุณแม่เอาอย่างนี้นะคะคือเดี๋ยวจะถามทุกอย่างนะคะอันไหนที่คิดว่าไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีไม่เป็นประโยชน์ต่อการหาสาเหตุของชมพู่ไม่เป็นประโยชน์ต่อพ่อและแม่แล้วแต่เลยนะคะแต่จะถามทุกอย่างนะคะ
ครับ
ถามต่อเวลาแม่คุย50 กว่าวันที่ผ่านมาเกือบจะ60แล้วแม่ไม่เคยพูดชื่อใครเข้าหูพ่อเลยเหรอว่าแม่สงสัยใครบ้าง
ชื่อที่แม่พูดมา ก็ตำรวจก็เคลียร์หมดแล้ว มันเหลือก็แค่ลุงพลนี่แหละ
คำว่าเคลียร์หมดแล้วแปลว่า ทุกคนก็ถูกสงสัยใช่ไหมคือมีชื่อกลุ่มคนที่น่าสงสัยถูกไหมคะ
ไม่เว้นทั้งพ่อทั้งแม่
ชาวบ้านกัน280 คนค่ะ
ที่บอกว่าเคลียร์หมดแล้วนี่คือ จากที่ตำรวจบอกเราใช่ไหม
มันก็ไม่ใช่เหลือแค่ลุงพลหรอกมันก็เหลืออยู่ประมาณหลายคนอยู่ค่ะแต่ไม่ถึง10คือลุงพลนี่เป็นญาติแม่ ผู้สื่อข่าวมักจะถามแม่ว่าถ้าวันหนึ่งตำรวจกลับล่ะถ้าวันหนึ่งตำรวจบอกว่าคุณแม่หยุดพักไว้แค่นี้ก่อนล่ะ คือสิ่งที่แม่กลัวน่ะถ้าตำรวจกลับไปจริงๆ เรายังความสงสัยเราที่มีต่อลุงพลมัน เราจะอยู่กันยังไง ก็อยากเคลียร์ตรงนี้ก่อนก่อนที่ คำตอบที่ว่าตำรวจจะกลับมันจะมา ถึง
ใน10 คนเนี่ยมีลุงพลคนเดียวที่เป็นคนใกล้ตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นเพื่อนบ้าน
ค่ะเป็นคนอื่น
แล้วเป็นคนนอกหมู่บ้านนอกพื้นที่นะมีไหมใน10 คน
อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนมากจะเป็นคนในหมู่บ้านนะคะ
ซึ่ง สมมติถ้าสมมติใช้ตัวเลข10นะคะลุงพลคือ1 ใน 10ที่สงสัยเนี่ยนะคะอีก9 คนแม่ไม่สงสัยเขาเหรอทำไมแม่พูดชื่อลุงพล
แม่สงสัยค่ะสงสัยจริงแม่ก็บอกตำรวจว่าสงสัยคนนี้คนนี้คนนี้ แต่ลุงพลนี่คือ ที่แม่สงสัยลุงพลเพราะว่า ลุงพลอะ เอานะ อันดับแรกล่ะลุงพลออกสื่อว่า พบน้องสดิ้ง
มองนะว่าพ่อแม่
ก็มีครับก็มีแต่เราก็ เฉยๆครับ
ไม่รู้สึกอะไร
มันก็ ยังไงนะ แต่เราก็ไม่อยากจะคิดกับเรื่องพวกนี้เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับเรา ครับ
เราจะเน้นไปที่ญาติเรามากกว่าจะเข้าใจไหม
ญาติกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลุงพลก็ญาติ
ใช่
ทำไมสงสัย ลุงพลได้เอางี้ที่แม่บอกเนี่ย คำตอบเมื่อกี้คือเท่ากับว่าแม่เริ่มสงสัยลุงตั้งแต่งานศพน้อง
ก็ตั้งแต่งานศพน้องคือตอนแรกก็คิดอยู่ว่าทำไมลุงกับป้าไม่มา แค่คิดแรกๆคือแค่คิด หลังๆมาคือไม่มาจริงๆ ไม่มาเลย
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งตอนนั้นที่แม่สงสัยแม่คุยกับพ่อไหมคะ
ไม่ค่ะ
แล้วพ่อรู้สึกอย่างที่แม่รู้สึกไหม
ยังครับตอนนั้น
อ๋อเราไม่ได้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่มาพ่อไม่รู้สึกใช่ไหม
ไม่รู้สึก
แม่ก็ไม่ได้พูดให้พ่อฟังเลยเหรอคะ
ครับ
ไม่คุยกันเหรอคะว่าเอ๊ะมันแปลก
แม่กลัวว่าถ้าแม่บอกพ่อว่าเราสงสัยลุงพลนะแม่กลัวพ่อจะไปจับผิดเขาอารมณ์ร้อนแล้วทำให้มันทะเลาะกันค่ะทำให้เราทะเลาะกัน
ๆอืมพ่ออารมณ์ร้อนเหรอ
ก็ไม่เขาร้อนเท่าไหร่ครับ
แต่เขาเป็นผู้ชายเขารักลูกมากค่ะ
อ๋อ ทีนี้การสงสัยตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเวลาคุยกันในครอบครัวเนี่ย ไม่เคยคุยกันประเด็นละเอียดเลยใช่ไหมคะที่แม่ตั้งคำถามหาลุงพลเนี่ยไม่เคยคุยกันละเอียดเรื่องนี้เลยใช่ไหม
ไม่ค่ะก็คุยกันภายนอกแบบว่าเรื่องทั่วไปค่ะจะไม่คุยกันเรื่องนี้
ปกติในครอบครัวไม่คุยกันเรื่องคดีนะตั้งแต่ที่เกิดเหตุชมพู่เหรอคะ
เรื่องคดีหมายถึง
เนี่ยว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นใครได้บ้างตอนนี้มันมีใครน่าสงสัยใครมีปัญหากับเราใครจะทำเด็กได้
แม่จะสงสัยใครคือแม่จะไม่ได้คุยกับญาติ เพราะถ้าแม่สงสัยใครแล้วแม่ไปคุยกับญาติ แล้วถ้าเกิดญาติเราออกไปพูดข้างนอกอ่ะคนอื่นเขาจะเสียใจคนอื่นเขาจะเสียหายค่ะ แม่ก็เก็บไว้คนเดียว
คุยกับพ่อไหม
ก็มีคุยบ้างค่ะ
แต่แม่เขาจะไม่บอกพ่อเยอะ
อืม
จะบอกแค่นิดเดียว
เวลาบอกเอาเท่าที่แม่บอกพ่อนะตั้งแต่เกิดเหตุกับน้องเนี่ยนะคะคุยกันเรื่องอะไรบ้างที่แม่
มันก็มีแต่เรื่อง อย่างไปหาตำรวจตำรวจเรียกไปพบ ก็แม่ก็พูดบอกน้อยๆนะ